สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนนะคะกินข้าวเที่ยงน้ำกันอีกแล้วค่ะต้มมะมา่า <c> เ <oughs> มื่อนี้วันเสาร์ค่ะตอนเที่ยงมาม่าเบิดบานค่ะเมื่อนี้ปไปด้กินผู้เดียวกินม,มาม่ากินมาม่าเบิดบานแต่ว่าเขากินข้างในเขาเบิรงอันแฟนเบิรงอ่ะมอเตบบอร์ไบคแข่งรถอ่ามีเพื่อนเพื่นมันถามเนาะว่าขึ้นไปซื้อหนวดกุ้งยังอยู่สซั่งราะคะซั่งแล้วซั่งแล้วเด้ย๋ยายอยู่อัน Amazon อเมซอนนั่นแหละ อ <laughs> เมซอนนอตอเมซอนอเมซอนสร้างแล้วค่ะทายอยู่ว่าจะกินเนาะกินน้ำมาสันอันต้มมะมาเซนเลื้งนี่แหละค่ะธรรมดาเนี่ยแหละตุมมส่ไขยอืมหน่อยปะเซ <laughs> <laughs> นนิ่มนิ่มนะคะมะมา่าฝรั่งนี่แหละบบแมนมะม่าไทยแต่ว่ามันเป็นเส้นน้อย เซนมันเหนียวพร้อมแล้วก็มาปรุงรสเอานะมัมหมาไทยกับเบดีปรุงรสยากแต่ว่ามัมหมาฝรัง่งต้องมาปรุงรสอืมแบบซอง เด้อบายซ้ำสิเด็ผ้าลูกไปง่ายบ้านเกิดแม่บุคคลเด็กไปบ้านเกิดไพหรอคะเขาชวนกับบุรีแปดเขาจ่ายเงินขึ้นก็ไปเที่ยวสิน้ำบุรีแปดน้ำขอ ใบบ็อกกอลี่น้ำแต่ว่าบริตตุมเดือดมันค่อกรอบไข่ หน้ากลับแล้วคะกับแล้วหน้าวันอาทิตย์่ะหาหามื่อ หกเมื่อครับล่ะอีละเทื่ย <c oughs> ควรมาหาลานเชียว Ut nganwan kim ngang hai mùi kangwan. Nem len koi yid bin kapkova. At the end, the man keeps the big an. Ut ngan. Ut ngan. Ut ngan. Ut แ <Yeah. S 2> ม่เด็ก้กินต้มมะมาตอนเทียงน้ำกันอเอาไปมาเบ่งบรรยากาศแลยยามรูปไปจำไปนี่เด็กค่ะเด้อรับ ติดตามกันค่ะสวัสดีค่ะ